สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพามาดูข้อดีข้อเสียของเราสเปรย์น้ำหรือใช้ละอองหมอกใส่ผักสลัดในช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าถามว่าตรงนี้ผมมีไหมไม่มีครับแต่ถามว่าผมเคยไหมไม่รอดครับเคยแน่นอนครับใครไม่เคยล่ะผมปลูกตั้งแต่ปี 2017 ครับก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับในส่วนของฤดูร้อนที่เราอยากให้ผักมันเย็นลงเนาะ ทีนี้พามาดูครับว่า ผมทำยังไงแล้ว ในส่วนของเพื่อนๆอยากใช้ไอ้ละอองหมอกหรือสเปรย์น้ำฉีดน้ำในช่วงกลางวันหรือฉีดตอนไหนยังไงเดี๋ยวผมพามาดูครับจากประสบการณ์ผมขออนุญาตสลับกล้องครับผม ช่วงนี้เริ่มโตช้าแล้วนะครับเพราะว่าอากาศร้อนทีนี้มาดูครับ พออากาศร้อนเนี่ยหลายๆคนก็จะหาทางออกหลายวิธีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำมั่ง เปิดพัดลม หรือไม่ก็ใช้ละอองหมอกสเปรย์น้ำอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ผมจะพามาดูครับว่า ทำแบบนั้นดีไม่ดียังไง เพราะว่าอากาศร้อนเนาะผักแต่ละฤดูเนี่ย ปัญหามันก็ต่างกันเนาะทีนี้อากาศร้อนเราอยากให้มันเย็นลงในส่วนของผมนะ ผมก็จะคูน้ำต้นไม้ผักคูน้ำต้นไม้คูน้ำไปอีก ก็จะให้ความร้อนเนี่ยมันพัดมาแล้วก็โดนน้ำที่อยู่ในคูน้ำเนี่ยระเหยมาก็จะมีพวกต้นไม้ดักความร้อนมันก็จะเย็นขึ้นผมจะใช้วิธีการปรับสภาพโรงเรือนซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนปัจจัยมันต่างกันผมปรับเหมือนพี่ไม่ได้หรอกพื้นที่ผมจำกัดผมปลูกข้างบ้าน ผมจะสเปรย์น้ำมาดูครับ ถ้าเราใช้ละอองหมอก ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับดีเลยมันเย็นแต่ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือ เวลา ความเย็นพัดมาถ้าเราเอาสเปรย์วางห่างๆให้ลมเขาพัดมาเป็นแบบ ละอองแบบเป็นความเย็นเลยที่ไม่ใช่น้ำมาเกาะ มันจะดีกว่าถ้าน้ำมาเกาะ สมมุติว่าถ้าน้ำมาเกาะบริเวณใบผักเนาะครับ ทีเนี้ย เกาะเสร็จเราไม่ได้สเปรย์ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนครับเราไม่ได้สเปรย์ตลอดช่วงที่อากาศร้อนแน่นอนเราอาจจะสเปรย์เป็นช่วงเวลา ทีเนี้ยข้อเสียของเขาคือถ้าน้ำมาเกาะเสร็จ แดดแบบเนี้ยแดดแรงๆเนี่ย มันก็ทำให้ผักเขาเนี่ยขอบใบไหม้ได้ตรงกลางไหม้ได้แต่มันไม่ได้ไหม้ในวันที่เราสเปรย์น้ำเลยนะครับต้องรอไปอีก 2-3 วันเนี่ย มันก็จะเกิดอาการใบไหม้ตรงนั้นหรือบางทีต้นมันอ่อนอยู่อ่อนแบบนี้สเปรย์หนักเลย ใบติดแบบนี้ นี่ก็ยิ่งเกิดปัญหาครับส่วนที่เขาติดกับขอบรังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเราไม่สเปรย์ก็ได้ ถ้าอากาศร้อนมากๆผักสลบแดดมาติดอยู่กับขอบรังเนี่ยติดฝารังเนี่ยบริเวณใบที่ติดกับฝารังเนี่ย มันก็จะเป็นอาการใบไหม้ได้ในส่วนตรงนั้นเหมือนกันครับ แล้วอีกอย่างแล้วเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราสเปรย์น้ำมาโดนแล้วเจอแดด ยังไงใบก็ไหม้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากปรับสภาพโรงเรือนให้เราให้มันเย็นเนี่ยสเปรย์ได้ไหมได้ครับแต่ขอให้มันห่างหน่อยนึงคือพยายามทำให้ความเย็นมันเข้ามาแทนที่จะเป็นน้ำที่เข้ามาตรงนั้นก็จะดีเลยนะครับ และอีกอย่างนึงถ้าฉีดเต็มๆเลยเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับน้ำแดดเจอกันใบผักเรียบร้อยครับ ฉีดด้านล่างได้ไหมดีกว่าครับฉีดด้านล่างมันจะเย็นขึ้นมา แต่อย่างว่าครับเวลาเราฉีดเราก็ไม่ได้ฉีดตลอดอยู่แล้ว แล้วเวลาร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนตลอดอยู่แล้ว เราก็อาศัยปรับเอานะครับ ดูช่วงเวลา แล้วก็อะไรต่างๆ ดูว่าช่วงนี้ แดดเริ่มมาแล้ว สมมุติว่าลมมาจากฝั่งนู้นลมเบาๆเราก็เอาสเปรย์วางไกลๆหน่อย ก็เปิดละออง ที่ไปต่อกับก๊อกน้ำเขามีขายตาม Lazada ตาม Shopee เยอะแยะครับ ก็ไปติดใช้ได้ครับ แต่ว่าผมเน้นอย่างหนึ่งคือ อย่าติดใกล้เกินไป ถ้าใกล้เกินไปเนี่ย ใบผักถ้าโดนน้ำเต็มๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะทำให้เป็น ใบไหม้ได้นะครับ ในส่วนตรงนั้นก็ดูแล้วก็ระวังเอาหน่อย ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยดีเลยครับ มันเย็นขึ้น แต่ ทุกอย่างมีดีและไม่ดีในตัวก็ปรับใช้เอาครับ แค่นั้นครับสำหรับ การใช้สเปรย์หมอกหรือละอองหมอกในการปรับสภาพแวดล้อมโรงเรือนในฤดูร้อน ก็ปรับใช้เอาครับ ตรงนี้ไม่ยาก ถ้าถามผมอยากติดไหมผมก็อยากติดนะ แต่ว่า ส่วนตัวผมกลัวเรื่องโทษมันจะมากกว่าประโยชน์ที่ผมได้ <laughs> แค่นั้นเลยครับ แต่ถามว่าได้ไหมได้ ด้วยพื้นที่ผมมันแคบ ถ้าผมติดผมก็ต้องไปติดไกลอย่างนู้น มันก็พัดมาแล้วทีนี้ข้อเสียผมคือถ้าผมติดมันเย็นเสร็จปุ๊บหญ้าผมก็งอกเต็มเนาะพื้นที่เราต่างกันครับ ผมก็เลยใช้วิธีปรับสภาพแวดล้อมโรงเรือนเอาโดยการปลูกต้นไม้มีคูน้ำแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่พื้นที่จำกัดมันร้อนจริงๆ ก็พยายามทำให้อากาศมันถ่ายเท หรือถ้าเป็นไปได้พัดลมที่เป็นละอองหมอกครับ ที่มันฉีดไปเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ แต่เราไม่ต้องมาโดนจังๆนะฉีดผ่านๆในลมมันก็จะพัดความเย็นเข้ามาเอง แค่นั้นก็ช่วยได้ แต่ว่าถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุน มันก็เพิ่มต้นทุนผักอยู่ครับ ในส่วนตรงนั้น ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีนี้ ส่วนเพื่อนๆที่อยากใช้ รูปแบบของสเปรย์หมอกละอองหมอกอะไรก็แล้วแต่คืออันเดียวกันที่เราเข้าใจนั่นแหละ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกเนาะก็คือไอ้ตัวนั้นแหละ ใช้ได้ครับ ดีเลย ถ้ารดที่พื้นด้วยได้ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่า มันจะช่วยลดอุณหภูมิได้อย่างดีเลย ยิ่งถ้าเพื่อนๆบางคนมีพลาสติกคลุมด้านบนด้วยช่วงนี้ก็จะร้อนมากเลยนะครับ ก็ ปรับเอานะครับในส่วนตรงนี้เพราะพื้นที่เราต่างกันเนาะไอ้ครั้นจะมาให้ทำเหมือนกันหมดมันก็ทำไม่ได้หรอกครับ เพราะพื้นที่มันต่างกันในวันนี้ก็ฟังประสบการณ์ผมก็ไป ปรับใช้ดูครับว่าไอ้ละอองหมอกที่ใช้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนใดอยากหาซื้อก็ลองจิ้มในคลิปดูเดี๋ยวผมหามาแขวนให้ดูว่าตัวนี้ลองไปใช้ดู ผมไม่มีขายหรอกครับ แต่หามาแปะให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อเองได้ครับ ผมไม่มีขาย แต่ก็เลยมาบอกข้อดีข้อเสียของการใช้มันนั่นแหละว่ามันก็ทุกอย่างครับมีดีกับไม่ดีในตัวอยู่ที่เราจะเลือกใช้แบบไหนยังไงมากกว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ